ก้องภพทำอะไร ทำอะไรครับ จู่ๆก็พ่นน้ำลายให้แม่ดูอยู่ 2-3 รอบละ ความสามารถใหม่ <laughs> พาก้องภพมาเที่ยวมาเดินเล่นข้างนอก จู่ๆก้องภพหิวข้าว เมื่อกลางวันให้กินข้าวไม่ยอมกิน เบื่ออาหารช่วงนี้ไม่ยอมกินข้าว ข้าวยาก พอออกมาข้างนอกก็เลยหิวข้าว แม่ไม่ได้เอานมมาให้ด้วย <laughs> กะว่าจะมาแค่แป๊บเดียว ก็เลยเข้าไปในบิ๊กซีก็เลยซื้ออันนี้ให้เขากิน เป็นขนมกินเล่นเด็กเป็นรสผลไม้ อ่ะจับสิครับ จับเอง จับเอง จับเองสิ อ่ะจับเองสิ ดูดจะหมดละ อร่อยใช่ไหม อ่ะจับเอง มันต้องให้แม่จับให้ด้วย อ่ะจุ๊บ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  แม่พาเที่ยวบิ๊กซี หิวข้าว ก้องภพหิวข้าว อดใจไม่ไหว รอไม่ไหวก็เลยซื้อขนมให้กิน กินหมดถุงเลย ขนมเด็ก อร่อยไหมครับ ก้องภพอร่อยไหมครับ อร่อยไม่อร่อย ถุงแฟบหมดแล้ว ไม่ให้ด้วย อารมณ์ดีแล้ว เมื่อกี้นี่ยังมัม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 น่าสงสารเลย หลังจากป้อนขนมกันเสร็จ ได้ไปซื้อโจ๊กที่หน้าบิ๊กซีมาป้อนให้ก้องภพต่อ และที่รุมอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะ เด็กข้างร้านขายโจ๊ก วิ่งเข้ามาเล่นกับก้องภพใหญ่เลย เล่นกันแบบสนุกสนานมากกันรู้จักกันมานาน <laughs> ก้องภพชอบมาก หัวเราะกันคิกกัดหลังจากได้โจ๊กมาแล้วก็ที่ป้อนข้าวก็เลยหาอะไรกินด้วย ถ้าออกข้างนอกทุกคนก้องภพจะหาของกินยากหน่อย เพราะก้องภพแพ้หลายอย่าง อย่างแพ้ถั่ว แพ้ไข่ แพ้แป้งสาลี อันนี้ก็หาของกินยากมากละ หาก้องภพมาเดินเล่น หาก้องภพมาหาอะไรกินครับ อยู่บ้านแล้วเบื่อ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ใช่ไหม เราอยู่กันแค่สองคน ป๊าป๊าไปขับรถ พี่ก็ไป เรียน แม่ลูกสองคนตะลอนตะลอน <laughs> ตะลอนตะลอนไปมาหลายที่แล้วมืดแล้ว ชอบไหมครับ ดูไฟสวยๆชอบไหมครับ ชอบไหมครับ อ๋อ ไฟสวย ไฟสวย ใช่ใช่ไฟสวย มีไฟสวยๆตรงนี้ไง ก้องภพชอบดู <laughs> ต้องพูดเพราะๆกับก้องภพต้องพูดดีๆ ชอบ ไม่ชอบให้เสียงดัง ต้องให้พูดน่ารักแบ๊วๆใส่ <laughs> เฮ้ย โอเค โอเค ง่วงนอนละ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ ไอ้ ง่วงนอนละ ง่วงนอนละ กลับบ้านดีกว่า บ๊ายบายครับ